คิดว่าสำคัญนะคะเพราะว่าคนที่เกษียณแล้วเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วจะไม่ได้ประกอบการงานอีกแล้วใช่ไหมคะถ้าเราอยู่ในวัยที่จะต้องพักผ่อนเงินก้อนที่เราได้จาก สถานประกอบการที่เราทำงานนะคะเราจะต้องบริหารจัดการให้ดีรวมถึงเงินที่จะได้จากระบบประกันสังคมด้วยเช่นเดียวกันอาจจะเป็นเงินก้อนของบำเหน็จหรือเป็นเงินรายเดือนบำนาญเพราะฉะนั้นตรงนี้ถามว่าในส่วนของผู้ที่เกษียณออกมาแล้วการวางแผนการเงินทางการเงินนี่สำคัญจริงๆเนื่องจากว่าคุณยังไม่รู้เลยว่าคุณจะต้องมีอายุยืนยาวไปอีกเท่าไหร่การวางแผนเป็นการเตรียมตัวเองเพื่อให้พร้อมกับสำหรับอายุที่ตัวเองคิดว่าน่าจะอยู่ถึงเพราะฉะนั้นถามว่าสำคัญไหมสำคัญสำคัญทุกอายุด้วยซ้ำไปค่ะ
สุดท้ายนี้นะครับ อยากฝากให้ทุกๆ คนช่วยกันเล่าหรือแชร์คลิปนี้ไปถึงเพื่อนๆ หรือคนรอบๆตัวคุณ เพื่อที่เราจะได้เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยกันเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการวางแผนทางการเงิน ร่วมกันสร้างสังคมไทยให้มั่งคั่ง มั่นคง ยั่งยืน และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อที่ตัวคุณเองจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆทางการเงินเหล่านี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ